ยายนซ้ายมือเป๊ปซี่ปิยพันธ์ ขวามือบัวขาวป.พิสิฐเชฐพบกันที่เวทีลุมพินี มวยคู่นี้ถือเป็นศึกล้างตานะครับเพราะว่าเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาเป๊ปซี่นี่แพ้บัวขาวมาแล้ววันนี้ขอล้างตาสักทีเป๊ปซี่สวมกางเกงสีแดงนี่คือบัวขาวครับน้องชายของพนมรุ้งศิษย์สวปเดิมครับเดี๋ยวนี้ใช้เป็นพนมรุ้งป.พิสิฐเชฐ เป๊ปซี่ปิยพันธ์ในมวยรัตนบุรีครับสุรินทร์นี่คุณเมืองชนชิรพันธ์ครับซึ่งบัวขาวไปซ้อมอยู่ที่ค่ายของเมืองชนก็มาเชียร์มาสอนด้วย บัวขาวป.พิสิฐเชฐครับกางเกงน้ำเงินขาวนี่มวยโคราช เจอสุรินทร์ครับอายุนามไล่เลี่ยกันนะครับบัวขาว 20 เป๊ปซี่ 21 ขึ้นมานี่เซียนในสนามก็ให้เป๊ปซี่กางเกงแดงได้เปรียบครับ 5-4 เพราะว่าแรงเยอะครับ เป็นมวยแหมเข่านี่ทะเลาะไม่เลิก บัวขาวนี่จังหวะฝีมือแข้งซ้ายดีครับมวยซ้ายคุณบุญเรืองสิทธิแก้วครับหัวหน้าคณะของเกงแดงเป๊ปซี่เหน็บแล้วครับเป๊ปซี่นี่เข่าโค้งเข่างัดเข่าตรงเฮ้ยสารพัดเข่าครับ เป็นเข่าเซ็นเซอร์ราวครับรอบทิศทาง แทง แต่บัวขาวนี่แหมเป็นมวย IQ สูงนะครับ ดูเป๊ปซี่ครับชวนทะเลาะตั้งแต่เริ่มต้นโดนผลักเลยครับยืนมาขาเดียวครับพอยกเข่าตียืนขาเดียวที่ผลักแทงยกบังดูครับตั้งกำแพงหน้า IQ ดีครับดูครับ แหมถ้าไม่เอาดีทางมวยนี่มีสิทธิ์เข้าสอบเข้าแพทย์ได้เลยนะครับนี่ IQ นี่เฉียด180หมดยกที่2มาเลยว่ามาถอนหนามแค้น ยกที่3ครับ2ยกแรกไม่มีอะไรแต่ผู้ชมมั่นใจ ในความห้าวหาญของเป๊ปซี่ครับให้ได้เปรียบถึง 2-1 แล้วตอนนี้ ดูบัวขาวครับ พยายามกอดแคบๆหนีบๆเอาไว้ นี่เจประพิษอ่ำหนองบัวครับภรรยาของสารวัตรโอดอดีตหัวหน้าค่ายของบัวขาวก็มาเชียร์ ดูครับเป๊ปซี่นี่เข่าโค้งนะครับ มา โค้งก็ได้พุ่งตรงๆแหลมๆก็ได้ดูว่าจะกันยังไงครับดูการกันเข่าของบัวขาวนี่ครับยกบัง เด้งตีสู้ดูครับจะสอดไหมไม่ให้สอดครับบัวขาวนั้น จับคอแคบๆบีบแขนตัวเองก็ใกล้ๆกันนะครับไม่ให้สอดเอาแล้วครับเป๊ปซี่โหนแล้วเน็บ ดูครับโหนล็อก ยังไม่ถนัดเน่าแล้วครับเข่าโค้งแล้วครับ แม่โค้งยังกับนักเตะบราซิลครับเตะลูกโค้งนี่เข่าโค้งแทงนี่ครับยกบังโอ้โหแทงสู้ บัวขาวไม่กลัวนะครับเตะแล้วคาด้วยครับ เอาละครับดักแทงถอยแทงเอาละครับดูเป๊ปซี่โหนได้ไหมโอ้โหตรงนี้ แทงเจ็บเหลือเกินแล้วครับยกบังเอาไว้ยกบังเอาไว้ครับ บัวขาวทำยังไงคีบในคีบไปได้ สอดข้างในครับเป๊ปซี่ดูครับตีโค้ง ดึงเข่าไปข้างหลังแล้วปักไปข้างหน้าครับ นี่จะแทงตรงๆนี่ครับขุนเข่าน้ำอัดลมครับเป๊ปซี่ปิยพันธ์ ค่าตัวสูงสุดถึง180,000บัวขาวนั้น140,000ดูครับ แกคลึงเคล้นอยู่นั่นแหละครับ แข็งแรงจริงๆเอาละครับบัวขาวตีสู้แล้ว แหนบ โก่งตัวแทงได้ไหม เอาละโหนแหนบแล้วโอ้โหตี เตะไม่เท่าไหร่ครับเข่าน่ากลัวเป๊ปซี่ดูครับเด้ง แม่โอ้โหดูครับมวยคู่นี้นี่ฟิตกันเปรี้ยแล้วครับไม่เปรี้ยนี่ยืนไม่ได้หมดยกที่3แม่บัวขาวก็เกรงไว้ได้พอสมควรนะครับวันนี้เบากว่า2 ปอนด์132ครับเป๊ปซี่134เหน็บ โก่งตัวแทงไม่ถนัด ดูเป๊ปซี่ครับกระตุกเข่าไปข้างหลังนะครับแล้วก็ดูครับแม่สะบัดเข่าไปข้างหลังแล้วปักไปข้างหน้า ดึง เตะไม่ค่อยดีครับเข่าเป็นเรียกว่ามวยเข่าอาชีพ แม่ตีแรงเหลือเกินเป๊ปซี่นี่ตีแล้วคาด้วยครับแทงแล้วคาครับ ไม่ให้โต้ดูครับแทงแล้วคา ดันดันดันให้เสียศูนย์ แม่ขอโทษครับบัวขาวไม่ใช่ธรรมดาครับ อ้าวโอ้ยศอกไว้ด้วย บุญเรืองสิทธิแก้วครับหัวหน้าคณะของเป๊ปซี่ สอนแทงอย่างเดียวครับเป๊ปซี่ไม่ต้องสอนอย่างอื่นสอนปล้ำตีปล้ำแทงป้องกันตัวไม่ใช่ธรรมดาครับ และยืดเยื้อมากยกแบบคราวที่แล้วนี่ยกสุดท้ายนี่เป๊ปซี่หมดแรงครับปล้ำไม่ถนัดบัวขาวนี่ใช้ IQ เข้าสู้ ชมกันต่อยกที่4เป๊ปซี่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับปล้ำอย่างเดียว แหมใครมีลูกสาวนี่อย่าให้อยู่ใกล้เลยครับคนนี้ปล้ำเก่งจริงๆแหนบ แหนบดูครับกระตุกเข่าพลิกเอาแล้วครับ สอดใน ไม่ถนัดครับบัวขาวชิงสอดในก่อนเอาแล้วครับ มวยเข่านี่ถ้าจับคอไม่ถนัดนี่ก็ตีลำบากครับการสอดในถือว่าจับได้ถนัดกว่าเอาแล้วครับเหน็บแหมกรรมการบาบูโยกเชือกแรงเหลือเกิน สอดครับเป๊ปซี่จับในไม่ได้ครับต้องจับอ้อม โหนได้ไหมเหน็บ บัวขาวสอดในอีกแล้วครับเอาแล้วครับ ตีลำบากครับเป๊ปซี่เพราะบัวขาวแค่สอดในเอาเด้งด้วยครับ เหน็บ บัวขาวไม่ให้จับในครับแกชิงจับในก่อนครับเป๊ปซี่จับลำบากวางแข้งแม่กรรมการบอกอย่าจับเชือกวางแข้งเตะแล้วคาด้วยอ้าวเตะติด เดิน เป๊ปซี่คราวที่แล้วก็แพ้ยก5ดูครับเตะแล้วอัดเข่าไว้ที่หน้าขา เหน็บเป๊ปซี่เด้ง แทงไม่ถนัดครับสอดในไม่ได้บัวขาวแกชิงสอดในดูครับดันออกไปอีกวางแข้งเฉยๆวางแข้ง ถอยแล้วตั้งกำแพงหน้าดูครับตั้งกำแพงหน้าแทง นี่ครับหมุนออกข้างด้วยครับวางแข้งเป๊ปซี่จับไม่ได้ครับแทง เบาครับเบา แหนบ บัวขาวแกชิงสอดในดูครับชิงสอดในตลอด โอ้โหเป๊ปซี่แทงไม่ถึงอีก เด้งเอาตรงนี้สวยมาก บัวขาวสอดในไว้ ตาก็ต้องมองเท้าคู่ต่อสู้ยกหรือยัง โอ้โหลูกนี้ตีโค้งมาเลยนะครับไซโค้งมาเลยเอ้าแล้วครับโค้งบ้างคุณโค้งได้ผมก็โค้งได้ ว่าตีเข่าแบบบราซิลครับไซโค้งเอ้าแล้วครับ แทง ทีบเอาแล้วครับเป๊ปซี่ยุ่งแล้วครับทีบเอาครับแม่เอาใกล้เตะล่างอ้าวเป๋อีกวางแข้งเอาสิครับนี่ครับมวย IQ 180 บังเอาไว้หมุนวางแข้ง มาดูครับผลักออกไปดึงหน้าหลบอีกมาดูครับ แทงถอยแทงถอยบังดูครับหมุน เป๊ปซี่ว่าไงคว้า ทีหนึ่งไม่ถนัดโนนเหน็บ โค้ง บัวขาวสอดในครับสอดในไม่ให้เป๊ปซี่สอดในดูสิครับเหน็บ แทงโอ้โหแทงแล้วเททิ้งด้วยผลักทิ้ง แทงเอาแล้วครับเป๊ปซี่ สอดในไม่ได้ครับบัวขาวได้สอดในเก่งกว่าดูครับแกสอดในนะครับจับคอได้อยู่ข้างใน เอาละครับพยายามจะแทงซอยเข่าเหมือนกัน เป๊ปซี่หมุนไปบิดมายังไม่ถนัดครับแทงเอาละครับ หมดยก ถ้าจะแยกแล้วเห็นว่านักมวยทำกันได้ก็เลยไม่แยกแนบ แหมทำเก็บอาการน่าดูครับดูครับทำหน้าตาครับทำหน้าตานิ่งเหลือเกินครับบัวขาวนี่ ไม่ออกอาการ การเก็บอาการได้ดีนี่ทำให้คู่ต่อสู้นี่เครียดเหมือนกันนะครับถ้าทำอ่อนระโหยโรยแรงนี่คู่ต่อสู้ได้ใจ นี่แล้วก็นักมวยต้องมีการเก็บอาการกันบ้างเจ็บก็ทำเป็นไม่เจ็บโดนเตะก็ยังยิ้ม เอาละครับปล้ำเอาละครับเจ๊ประพิษสั่งให้เดินลุยบอกบัวขาวให้ลุยครับ เป๊ปซี่ต่างหากที่ลุยครับวางแข้ง2ดอก3ดอก4ดอกโอ้โหโชว์พลัง5ดอกดูครับหมุนออกข้างแน่ดูเวลาด้วยครับเอาละครับ ทำแอคเหลือเกินได้แทงดันเอาไว้ไม่ให้เข้าใกล้ครับตั้งกำแพงหน้าเป๊ปซี่เดินชน ถีบ ปล้ำเอาละครับ ใหญ่กว่าครับหนักกว่า2 ปอนด์วันนี้สอดในได้ไหมเด้งแทง เหน็บเด้งโอ้โห เด้งโอ้โหเอาละครับเด้งสู้เหมือนกัน เด้งโอ้โห แม่เป๊ปซี่สอดใน แทงเข่าเป็นธรรมชาติจริงๆวางแข้ง บัวขาวแทงถอยแล้วแทงเป๊ปซี่ปล้ำแล้วครับหัก แทงโอ้โหต้องชนแล้วครับคราวที่แล้วนี่ยกสุดท้ายเกิดไปหมดนิดเดียวครับแพ้ไปเลยครับคราวนี้หมดไม่ได้ครับถ้าจะเอาชนะ ชนปล้ำ เอาละครับแทงแทง เสียงปีกลองเชิดแล้วครับ บัวขาวหมดหรือเปล่าครับแหมรับเยอะเหลือเกิน ดูครับ บัวขาวรับมากไปหน่อยแล้วยกนี้ ชน จิ้มหมัด สอดในคว้าได้ไหมเอาครับแทง วางแข้งเอ้าแล้วครับวางแข้งดอกนึงเอ้าแล้วครับไม่โดนครับแบบนี้ ยกบังเอาไว้ ใกล้จะหมดยกแล้วครับมาถึงตรงนี้แล้วเป๊ปซี่เดินชนตลอด แหมแต่ลงนี้ทั้งตัวครับ ขวาได้ไหม แทงเอาแล้วครับ ลัดแล้วจะเด้งไม่ถนัดแทงเด้ง ปีกลองเชิดใกล้จะหมดยกแล้วครับ ยกนี้ดูเหมือนเป๊ปซี่จะขยันแล้วได้เนื้อกว่านะครับ เป็นรอง 2-1 หมดยกสุดท้ายน่าจะผ่านครับ